ตอนนี้เราเดินออกมาจากท่ามหาราชด้านซ้ายของเราจะเป็นมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับแล้วก็ด้านนี้ก็จะมีแบบว่า ร้านขายของกินเล็กน้อย อันนี้ก็เปิดบริการทุกวันท่าช้างวังหลวงเฮ้ย <laughs> จริงๆแถวนี้เขาจะเป็นแบบโซนขายผลิตภัณฑ์ ยานวด ยาแผนโบราณอย่างนี้นะ แต่ว่าตอนนี้คือ 5 โมงเย็นแล้วนะครับเขาก็เริ่มปิดบางร้านเริ่มปิดละ นี่ไง ยาดมยานวด นี่เมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้ถ้าเราเดินเลี้ยวซ้ายไปอ่ะเดินตรงไปมันก็จะไปถึง อันนี้เหมือนเดิมนะ เสาหลักเมืองศาลหลักเมืองอ่ะเนี่ย เดินตรงนี้ไปแล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆ แต่ว่าเราจะไปทางนี้เพราะทางนี้จะเดินไปท่าเตียน ตอนนี้อยู่ที่ท่าช้างนะครับ โอ้ แสงกำลังสวยเลย <laughs> แสงกำลังสวยแต่ว่าแดดร้อนอยู่นะ มีแบบร้าน อะไรต่างๆร้านเสื้อผ้า จริงๆมีร้านเสื้อผ้าร้านข้าวร้านกาแฟเยอะนะแต่ว่าต้องเป็นกลางวันนะครับ ถ้า5 โมงเย็นนี้ก็คือเขาก็เริ่มแบบทยอยปิดกันแล้วนะ นักท่องเที่ยวก็ยังพอมีเดินอยู่นะเขาก็ถือว่าปิดไวกันอยู่นะ5 โมงเย็นปิดอ่ะ นี่เดี๋ยวไปเดิน โอ้ผลไม้ นี่คือพาเดินดูอันนี้นะ โอ้มีก๋วยเตี๋ยวด้วย มีท่าช้าง พามาเดินดูท่าช้างนะครับ ที่เขาพูดกันไงว่าท่าช้างวังหลังไง ท่าช้างอยู่ตรงนี้วังหลังอยู่ฝั่งตรงข้าม เดี๋ยววันหลังนั่งรถไฟฟ้าไปวังหลังดีกว่าเนาะ เฮ้ ตอนนี้คือเป็น ท่าเรือท่าช้างอันนี้จะเป็นแบบท่าเรือที่แบบว่าเป็นทั่วไปฝั่งนู้นคือเป็น ที่เป็นข้ามฟากนะครับ ก็ประมาณ4 บาท 5 บาทเอ้ยทุเรียน ประมาณนี้ห้องน้ำก็อยู่ฝั่งนู้นถ้าใครแบบอุ้ยมาถึงท่าช้างแล้วไม่ไหวแล้วปวดฉี่อะไรเงี้ย ไปตรงท่าเรือ ได้เลยนะ นี่บรรยากาศประมาณนี้ อ๋อหรือว่าถ้าไม่ไปท่าเรืออยู่ข้างล่างก็มีนะถ้าเรามาตอนกลางวันน่ะแล้วว่าเราแบบอุ้ยอยากเข้าห้องน้ำมากเลยอุโมงค์มหาราชก็มีห้องน้ำให้บริการนะแต่ว่าเขาจะปิดประมาณ6 โมงเย็นนะ ร้านค้า คือเดี๋ยวซันจะไปน่าจะไปกินไปหากินอะไรแถวแถวท่าเตียน อันนี้คือเดินเล่นก่อน กินหนมไปแล้วเมื่อกี้อุ้ยแต่อยากกินน้ำปั่นเหมือนกันเนาะทุเรียนก็น่ากินเนาะ <laughs> นี่เลยนะฮะ โอ้ยตอนนี้เขา ให้ลงอยู่ปะเนี่ย อ๋อโอ้ นี่อุโมงค์มหาราชประตู2เอ้า <laughs> มีขยึกขยึกขยึกด้วย แต่ว่าเราน่าจะลงไปไม่ ลงไปดูบรรยากาศนิดหน่อยนะแล้วก็เดี๋ยวขึ้นมา นี่ อุโมงค์มหาราชประตู2นะฮะ นี่เป็นอุโมงค์มหาราชนะครับ พามาดูด้านนี้ อุโมงค์มหาราชก็จะเป็นอุโมงค์เล็กๆไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะ ก่อสร้าง อันนี้คือแนวกำแพงเดิมนะครับกำแพงโบราณ ก็จะประมาณนี้อันนี้คือทางขึ้นละ ก็จะขึ้นแล้วก็เดินตรงไปก็จะเป็นแบบ พระมหาราชวัง แล้วก็วัดพระแก้วแล้วก็เป็น อันนี้เหมือนเดิมนะที่เรามา นี่ให้ดู อันนี้แนวกำแพงเดิม เขาก็ยังคงแบบ ให้เห็นอยู่ ไป เดินย้อนกลับทางเดิม <laughs> ไปขึ้นทางเดิมนะครับ พามาเดินดูเฉยๆว่าอุโมงค์ มหาราชประมาณนี้ ตอนนี้เราเดินออกมาทาง ที่นี่ถนนมหาราชตรงนั้นคือที่เราเดินมานะฮะฝั่งนั้นนู้นคือเดินมาจาก ท่าพระจันทร์ท่ามหาราชแล้วก็อันนี้คือเป็นท่าช้างแต่ถ้าไปฝั่งนี้จะไปสนามหลวงแล้วก็ไปศาลหลักเมืองนะครับแต่ว่าเราจะไปตามถนนมหาราชตรงนี้นะครับแล้วก็เดินย้อนกลับไปมันก็จะเป็นท่าเตียนนะครับ พอท่าเตียนแล้วก็จะเป็นวัดโพ ซึ่งไปไหว้พระมาแล้วเมื่อเช้า บรรยากาศตอน5 โมง แสงกำลังคือช่วง5 โมงแรกแสงกำลังดี แสงกำลังสวยถ้าแบบไปแถว ริมแม่น้ำ สมาคมร้านสมาคมภริยาทหารเรือปิดแล้ว คือ เราจะมีการแบบท่องเที่ยวได้เนี่ยตั้งแต่8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น <laughs> เพราะว่าร้านส่วนมากปิด6 โมงแล้ว5 โมงเขาก็เริ่มเก็บแล้วนะ ฉะนั้นก็คือถ้าเราจะมาเที่ยวอย่างเงี้ยเราต้องออกมาแต่เช้านะ7 โมง 8 โมงนี่ออกมาจากบ้านเลย มาเดินเที่ยวเลย <laughs> เพราะว่าเรามีเวลาถึงแค่ประมาณ5 โมง 5 โมงเย็นน่ะเนาะนี่5 โมงเย็นเนี่ยเขาปิดหมดเลยเห็นไหม ไม่มีอะไรเล่นเหรอไม่มีอะไรเที่ยวเหรอก็ต้องกลับ เที่ยวได้ตอนกลางวัน เดี๋ยวเดินยาวๆเนี่ยแถวนี้ไหมหรือว่าไปอีกนิดนึงนะมันจะมีแบบจุดที่มีกระรอกด้วยนะฮะ พาเดินดูบรรยากาศกรุงเทพมหานครนะครับ คืออันเนี้ยที่มาเดินเล่นแบบเดินไปเดินมาเดินพาดูอะไรเงี้ยก็ให้คนต่างจังหวัดได้เห็นบรรยากาศกรุงเทพมหานครเนาะบางทีแบบ หลายๆคนอาจจะไม่ได้มีเวลาที่จะมาไง ทุกคนต้องทำมาหากิน <laughs> ยกเว้นเรา ทุกคนต้องทำมาหากินเนาะก็อาจจะแบบทำงานอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยคือถ้าสู้ทำงานต่างจังหวัดจันทร์ถึงศุกร์มีเวลาเสาร์อาทิตย์มันก็มากรุงเทพอาจจะไม่ทันอะไรเงี้ยเราก็เลยพยายามแบบเดี๋ยวพาไปเดินเล่นตามสถานที่ต่างๆของกรุงเทพมหานครให้คนได้เห็นบรรยากาศนะว่าแบบเอ้ยบรรยากาศกรุงเทพตรงโซนนี้เป็นแบบนี้ตรงนี้เป็นแบบนี้ ในวันหนึ่งที่คนต่างจังหวัด พร้อมที่จะมาเที่ยวในกรุงเทพเขาก็จะได้ plan ได้ว่าเขาอยากไปตรงนี้ที่เคยเห็นในวิดีโออะไรเงี้ยนะมันก็จะเป็นแบบว่าแนวทางได้ว่าแบบสถานที่นี้แหละที่เราอยากไปคือบางที การดูในอินเทอร์เน็ตน่ะเวลาเราดูแล้วอะเราสัมผัสด้วยภาพแต่ว่ามันก็จะไม่เท่ากับการสัมผัสด้วย การมาเดินทางมาเองเนาะสัมผัสด้วยตาสัมผัสด้วยแบบ ความรู้สึก <laughs> การสัมผัสทั้งห้าประสาทสัมผัสทั้งห้าอะไรเงี้ย มันก็จะดีกว่า ก็เลยแบบ พาเดินไปเรื่อยๆเดินไปดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยนะ อันนี้ส่วนมากที่จอดอยู่จะเป็นรถ shuttle bus ไปสนามหลวงนะครับ คือรับส่งไป สนามหลวง นี่บรรยากาศแบบว่า จริงๆอะต้นไม้ถ้าสมมติว่ากรุงเทพมหานครน่ะมีต้นไม้เยอะๆหน่อยคือเป็นต้นไม้ที่ต้นใหญ่อะเห็นไหม เนี่ยต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย เยอะๆมันจะดีมากเลยนะอากาศมันจะสนุกอากาศมันจะ บริสุทธิ์ แล้วก็บรรยากาศมันน่าเดินเพราะว่าบางทีอ่ะ บ้านเรามันเป็นเมืองร้อนเนาะ พอเป็นเมืองร้อนปุ๊บต้นไม้หัวโกนอย่างเงี้ย มันก็ ดูแห้งแล้งเกินไปไงแต่ถ้าแบบวันนี้มันมีต้นไม้อย่างเงี้ยมีใบมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดีกว่า นกก็เยอะเชียว นี่บรรยากาศแบบดีๆ คือมันต้องแบบว่าให้มีต้นไม้ใหญ่แล้วก็มีร่มเงา เวลากลางวันเนี่ยเวลาเดินมันจะได้ไม่ร้อนมันจะได้แบบ แอบหลบเงาต้นไม้หน่อยนึงเนาะ ไม่งั้น <laughs> เหมือนเมื่อกลางวันเนี่ยไปเดินถ่ายไปเดินเล่นอยู่แล้วก็เป็นกำลังยืนไหว้พระอยู่ เขาเป็นคนที่มาจากต่างจังหวัด เป็นคนไทยนี่แหละแต่ว่ามาจากต่างจังหวัดกันแล้วเขาก็พูดกันว่า อยากเอาผ้าใบคลุมกรุงเทพมหานครจังเลย คิดดูแสดงว่ากรุงเทพมหานครร้อนกว่าต่างจังหวัดเหรอ พอเขาบอกว่าอยากเอาผ้าใบคลุมกรุงเทพมหานครคือคลุมกันแดดไงเพราะว่าแดดมันร้อนอะไรเงี้ย นี่ที่เราเดินมา พระบรมมหาราชวังวัดพระแก้วโอ้ ตรงนี้เป็นลานจอดรถนะครับนู่นด้านนู้นที่เห็นแหลมๆนี่นั่นคือวัดอรุณนะ <laughs> เห็นแหลมๆอุ้ยน้องนก เดี๋ยวเหยียบเล็บขบนกซะเลยนี่ ไป เดินต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ อ๋อเขา มีแบบ ว่า แลกนู่นแลกนี่นี่ ร้านของกิน ตอนนี้เรากำลัง จะถึงแล้ว อันนี้ท่าเรือท่าเตียน ท่าเรือท่าเตียนแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเตียนแล้วก็วัดโพ นี่เดี๋ยวลองมาทางนี้ นี่ร้านน้ำร้านอะไร นี่ไงโซนของกินอ่ะ อ๋อ ชุด โอ้นี่ไง ท่าเรือ เนี่ยเสื้อผ้าอะไรเยอะแยะเลย แต่ว่าท่าเรือเขาไม่ได้เข้าฝั่งนี้แล้วนะเขาไปเข้าอีกฝั่งหนึ่งแล้วอะ เดี๋ยวลองพาเดินดู ไอ้ตัวนี้ปิด อ๋อเขาจะทำเสร็จแล้วปะเนี่ย อ๋อนี่ไงอ๋อเขาใกล้ทำเสร็จแล้วเหรอ อ๋อเนี่ยเหรอ อ๋อนี่เอง ท่าเรือ นี่คือท่าเรือโอ้ตรงนี้เขาต้องเดินไปเข้าทางนู้นเลยอ่ะ นี่ท่าเรือ โอเคนะ